ทริปนี้ได้เริ่มขึ้นแล้ว อย่างที่บอกแพมนั่งรถไฟจากเชียงใหม่ มีจุดหมายคือกรุงเทพ จองได้รอบเย็นแบบชั้น 3 เบาะปรับเอนไม่ได้เพราะเป็นวันหยุดแบบอื่นๆในวันเดียวกันเต็มหมดแล้ว แพมจองที่นั่งริมหน้าต่าง เพราะเวลานี้ไม่ค่อยมีแดด แล้วก็ถึงเช้าพอดีจะได้กินลมชมวิวเต็มที่หน่อย ตอนนั่งไม่ร้อนเลยลมโกรกสุดๆ พัดทุกสิ่งทุกอย่างไม่สนลูกใคร วิวทั้งสองข้างทางคือสวยมากๆ มันดีตรงนี้แหละ ใครที่ชอบธรรมชาติจะต้องถูกใจสิ่งนี้ ส่วนตัวแพมลองนั่งรถไฟระยะยาวตั้งแต่ช่วงโควิดระบาด รวมตอนนี้ก็ประมาณ 6-7 ครั้ง เคยทั้งเบาะเอนได้ เคยทั้งแบบแอร์ แบบวันนี้ก็เคยแล้ว เหลือก็แต่แบบตู้นอนที่ยังไม่เคย ใกล้ถึงถ้ำขุนตาลแล้ว นั่งครั้งแรกหลายๆคนจะตื่นเต้นกับจุดนี้มากพ้นอุโมงค์จะเริ่มมีพ่อค้าแม่ค้าขึ้นมาขายของเป็นระยะ ไม่ต้องกลัวอดอยากปากแห้งเลยทีเดียว แต่ก็ขึ้นอยู่กับตู้ พอเริ่มค่ำอากาศจะเย็นลงต้องพกเสื้อคลุม ใครอยากนั่งหรือทางข้างว่างจะนอนก็ตามสบายค่ะ ตกใจตื่นอีกทีก็นครสวรรค์ตอนตี 4การเดินทางนานๆก็ต้องมีปวดเมื่อยบ้างเป็นธรรมดา แต่ดีที่แพมพกนี่ Easy Knock เจลน็อกตะคริว กันเจ็บกันแดดช่วยบิวพลังทำให้สดชื่นกระปรี้กระเปร่า ง่ายๆแค่ฉีกแล้วก็กินไม่ต้องดื่มน้ำตาม หอมอร่อยไม่ฝืดคอดีมากๆแพมพกตลอดอ่ะทุกคนถึงแล้ว ใครที่ยังไม่เคยนั่งรถไฟต้องลองสักครั้งแล้วนะคะ